หวนคืนบัลลังก์อีกครั้งแล้วล่ะค่ะสำหรับเจ้าพ่อเกมโชว์อย่างเสี่ยตาปัญญา นิรันดร์กุลนะคะ หลังจากเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ไปดำเนินรายการอยู่หลายต่อหลายงานค่ะ ล่าสุดก็ได้เปิดตัวเกมโชว์รูปแบบใหม่ที่เป็นการร่วมมือกับพันธมิตรอย่าง AIS ในชื่อปริศนาฟ้าแลบนะคะ ให้ได้ติดตามกันอีกหนึ่งรายการ แถมงานนี้ค่ะเสี่ยตาก็ลงทุนนะคะ มาลุยงานพิธีกรเองอีกด้วยค่ะ และยังขอการันตีอีกด้วยนะคะ ว่าคุณผู้ชมจะได้ตื่นตาตื่นใจ และหัวเราะกันสนั่นเมืองอย่างแน่นอนค่ะสำหรับรายการปริศนาฟ้าแลบนั้นนะคะ ก็เป็นรายการตอบคำถามแบบลับสมองประลองความเร็วของความคิดค่ะ ซึ่งรูปแบบการแข่งขันในรายการปริศนาฟ้าแลบนะคะ ก็คือผู้ตอบคำถามจะต้องนั่งอยู่บนเก้าอี้ล่อฟ้าค่ะ และตอบคำถามให้ถูกต้องภายในเวลา 2 นาที โดยออกอากาศให้ได้ชมกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 19:30 น.ทางช่อง 1 Workpoint นั่นเองค่ะ
นะก็เป็นรายการเกมโชว์ที่ออกทุกวันทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มนะฮะจันทร์ถึงศุกร์ดูได้ทุกวันเลย แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเกม สายฟ้านะฮะสายฟ้าแลบมันรวดเร็วนะครับแล้วก็2 นาทีเนี่ยคุณจะตอบถูกหรือไม่คำถามนี้ง่ายมากเลยออกอากาศไปแล้วก็ทุกคนก็จะได้เห็นว่าโอ้โหมันสนุกสนานตื่นเต้น ว่าทำไมคนมาอยู่ที่เก้าอี้ล่อฟ้าเนี่ยทำไมถึงได้ตอบไม่ถูก ตรงนี้ท่านผู้ชมก็จะหัวเราะกันฮึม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 เป็นพิธีกรเองเลยนะฮะก็คือว่าหลายหลายอย่างที่มีรายการอยู่ก็จะมีคนรุ่นใหม่ขึ้นมา แต่ว่าเป็นรายการนี้ก็ขออนุญาตตัวเองกับทีมงานบอกว่าขอไปทำเถอะ เพราะมันน่าสนุกน่าตื่นเต้น โอ้ทิ้งไม่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นความสุขของเรา ความสุขของการที่จะเป็นงานของเราถ้าหากว่ามีรายการที่น่าสนใจเหมาะสม